ใครเนี่ยที่กำลังติดปัญหาการตัดสินใจทำอะไรลงไปที่แบบโง่ๆลงไปนะครับผมอ่ะคลิปนี้เนี่ยผมจะมาช่วยคุณเองเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกกล่าววิธีการที่ว่าเฮ้ยเราจะตัดสินใจไงให้ฉลาดนะผมคือการตัดสินใจไงให้ฉลาดและเฉียบคมนั่นเองนะครับผมอ่ะมาฟังกันเลยอารมณ์นะผมมันจะมีอยู่สองอารมณ์ด้วยกันหลักๆในคลิปนี้ก็คือหนึ่งเลยอารมณ์ความโกรธนะผมอารมณ์ความโกรธเนี่ยง่ายๆเลยก็คือโกรธนั่นแหละเวลาเราโกรธเนี่ยเราก็มักจะตัดสินใจอะไรที่โง่ๆลงไปใช่ไหมครับอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเวลาเราโกรธเนี่ยสมองเราจะโง่ลงนะผมคือคือเราจะโง่ลงเราจะเหมือนเด็กเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจอะไรที่มันโง่ๆลงไปนะครับผมอ่าแบบว่าโกรธมึงว่ะเหี้ยกูต่อยหน้ามึงแม่งเลยนะครับผมมันก็เป็นการตัดสินใจที่มันแบบมันไม่ดีแล้วถูกไหมอ่ามันผิดแล้วนะครับผมไปต่อยหน้าคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมครับเวลาเราโกรธเนี่ยเราควรจะยับยั้งอารมณ์นะครับผมประมาณนี้ ส่วนอารมณ์ที่สองอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ที่ใครหลายคนเนี่ยมักจะติดกับดักมันมากที่สุดยิ่งกว่าอารมณ์โกรธอีกคืออารมณ์ความโกรธเนี่ยหลายคนก็อาจจะควบคุมมันได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยรู้มันดีเลยอารมณ์ความโกรธเนี่ยแต่อารมณ์อันเนี้ยที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะผมมันเป็นอารมณ์ที่หลายคนไม่ค่อยเข้าถึงมันนะครับผมก็คืออารมณ์ความสุขนั่นเองคำว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะมันมีหลายด้านนะผมไม่ว่าจะเป็นความสุขด้านทางกายทางใจอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่า ผมจะมาบอกในเชิงลึกว่าถ้าคุณมีความสุขมากๆเนี่ยอะสิ่งที่คุณควรระวังในการที่มีความสุขมากๆเนี่ยคืออะไรการตัดสินใจนะผมถ้าคุณมีความสุขมากๆเนี่ยการตัดสินใจของคุณอ่ะจะเป็นผลมากๆเพราะว่าสมมุติคุณถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะมีความสุขมากเลยแบบมากๆเลยอ่ะและทีนี้แหละพอคุณมีความสุขมากอารมณ์ความสุขตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณอ่ะเริ่มเป็นคนที่โง่ลงละอ่ะโง่ลงยังไงเช่นมันก็จะมีหลายคนเนี่ยที่มาขอยืมตังค์คุณอาจจะเป็นญาติพี่น้องนะครับผมญาติพี่น้องอ่ะก็รู้ทางแล้วว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ถูกหวยสิบสองล้านกูไปขอมันสักประมาณแสนหนึ่งดีกว่าประมาณนี้อ่ะแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยผมสังเกตแล้วว่าถ้ามีประเภทแบบเนี้ยจะให้ไปซะหมดเลยนะผมคือจะให้ไปดื้อๆโง่ๆเลยแบบว่าเอ้ยมีคนมาขอแสนหนึ่งว่ะเออเป็นญาติพี่น้องได้ก็ก็ให้ให้ไปแล้วกันนะแสนหนึ่งเอาให้เลยให้ให้ครับให้ครับประมาณนี้เพราะว่าคุณรวยแล้วไงมีสิบสองล้านแต่หารู้ไหมว่าการที่มีสิบสองล้านนั้นให้ไปให้ไปให้ไปเรื่อยแม่งใช้ไปแบบโง่ๆก็หมดอยู่ดีนะครับผมถ้าคุณใช้เงินแบบไม่ฉลาดใช้เงินแบบไม่เป็นคือยังมี mindset แบบคนจนอยู่นะผมถึงจะรวยแค่ไหนสุดท้ายมันก็จนได้อยู่ดีนะครับผมอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมจะฝากไว้แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงินผมจะมาพูดถึงว่าการตัดสินใจอะไรโง่ๆที่มันมีบ่อเกิดมาจากความสุขที่มันมากจนเกินไปนะครับผมเวลามีความสุขมากเนี่ยเราก็ตัดสินใจอะไรโง่ๆลงไปใช่ไหมครับได้เงินมาเยอะก็ให้เงินคนอื่นไปเยอะๆเช่นกันนะผมเพราะโง่ลงนั่นเองเรามีความสุขมากเราก็โง่ลงมากเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณมีความสุขอะไรมากๆเนี่ยคุณยับยั้งชั่งใจคิดตัวเองซะก่อนว่าเออเราได้เงินมาสิบสองล้านเนี่ยคุณยับยั้งคิดไว้ก่อนว่าสิบสองล้านเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรดีถ้ามีคนมาขอยืมเนี่ยเราจะให้ดีไหมอ่า เพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่าความสุขเนี่ยมันจะเป็นกับดักอย่างหนึ่งกับดักที่ร้ายแรงและติดง่ายมากกว่ากับดักความโกรธอีกนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณมีความสุขมากเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะตัดสินใจอะไรที่โง่มากๆลงไปนะครับผมเพราะนั้นคิดยั้งใจตัวเองให้ดีด้วยเวลามีความสุขมากๆนะผมเวลามีความสุขแบบสมมติถูกหวยสิบสองล้านเอ้ยกูถูกหวยสองล้านละอ่ะถ้าเป็นผมอะผมก็จะนั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยสิบสองล้านเนี่ยไอ้เหี้ยกูไปทำอะไรก่อนดีว่าสิบสองล้านตัวเนี้ยมันต่อยอดทำให้เงินเนี่ยมันงอกเงยมากขึ้นและมันเติบโตมากขึ้นนะครับผมอันนี้คือวิธีการคิดแบบคนฉลาดนะครับผม mindset แบบคนรวย นะครับผม อย่าให้มีติดตัวกันไว้นะ และนี่คือสิ่งที่ผมจะมาบอกหลายคนมักจะติดกับดักนะครับผม กับดักของการตัดสินใจอะไรที่มันโง่ๆลงไปนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ตัดสินใจอะไรแบบนี้ผิดพลาดลงไป เวลามีความสุขมากให้ยั้งคิดชั่งใจก่อนนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม คลิปสั้นๆ ได้ใจความ โอเค บายจ้า